สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งนะคะ ที่เป็นวัน day off ของเรานะคะ ซึ่งเพื่อนๆนะคะ ก็ต่างคนก็ต่างทำงานกัน แล้วก็ มีแค่เราที่หยุดอยู่คนเดียวนะคะ ในวันนี้ อุ้ย ท้องฟ้าสวยมากทุกคน อ่ะโอเค วันนี้เราก็มีแผนว่าจะไปทะเลแล้วก็จะไปกินอาหารญี่ปุ่นนะคะ แบบ ไปนั่งชิลคนเดียวที่ทะเลอะไรอย่างนี้นะอ่ะเดี๋ยวก็จะไปซื้อของที่ฟู้ดไลออนก่อน เพราะว่าจะแบบเอาขนมอะไรไปกินที่ทะเลนะคะอ่ะไปดูกันเลยค่ะ ระยะทางจากที่บ้านนะคะ ก็เดินมาข้ามถนนที่นี่แบบ ไม่ค่อยไกลเท่าไหร่นะคะ แบบชิลมากๆนะคะ คือกะว่าแบบไปทะเลสักประมาณ ทุ่มหนึ่งแล้วก็ประมาณสัก2 ทุ่มก็จะไป กินร้านอาหารญี่ปุ่นนะคะ กล้องอาจจะสั่นๆหน่อยนิดนึงนะคะ ทุกคนวันนี้แบบมาคนเดียวเลยถ่ายทุกอย่างคนเดียวอ้าวตรงเนี้ยเป็นร้านซีฟู้ดบุฟเฟ่ด้วยนะเผื่อแบบถ้ามีเวลาว่างเดี๋ยวจะมากินนะคะ40 ดอลก็ไม่ได้แพงมากถ้าเทียบกับที่ไทยก็ไม่ได้แพงเท่าไหร่ โอเค เหนื่อยจัง อุ้ยแม่สวยมากเลย ไปกันเลยค่ะ ไปที่ช่องขนมก่อนเลยดีกว่าอันดับแรก คือแบบบางทีก็รู้สึกแบบ คือฟู้ดไลออนที่เนี่ยทุกคนมันแบบของไม่ครบมันไม่ค่อยมีอะไร ให้กินมากเท่าไหร่อ่ะแบบ อยู่นี้ก็แทบจะไม่ได้กินหมูเลยนะคะเศร้า แบบเราก็มีเท่าที่กินอ่ะกินแต่เนื้อคือแต่ก่อนเราไม่กินเนื้อเลยนะแต่แบบ มาอยู่นี่ก็ต้องกินเนื้อเพราะว่าเนื้อหมูมีน้อยมากๆ เขาขายแต่เนื้อกันนะคะ อุ้ยขนมเจอแล้วไปดูกันครับ มีอะไรน่ากินบ้าง
Yeah. The same experience.
เนี่ยแล้วที่เนี่ยขนมมันก็จะมีแต่ party size อะทุกคนแล้วแบบ <laughs> บางทีเราอยากกินคนเดียวเราก็ต้องซื้ออันใหญ่ขนาดนี้ไปกินเลย ราคาก็ประมาณ90 บาทอะไรประมาณนี้เนาะนี่ก็ดัง มีขายเยอะอยู่ อันเนี้ยดังมากทุกคน Reese มีทุกเมนูใน Dairy Queen ด้วย เอาอันไหนดีทุกคน เอาอันนี้หรือว่าเอาอันนี้ดี อันนี้ละกัน แปลกดี ไปลอง เย่ได้เลยเอาอะไรดีนะ อันนี้ดีกว่า ไม่อยากได้แบบทิน โอเค ได้แล้ว ไปจ่ายตังกันค่ะ ที่นี่ก็มีให้ self check ด้วยนะ เราก็จะ self check ด้วยตัวเอง จะทันหรือเปล่า เพราะว่าแสงจะหมดแล้ว อยากถ่ายรูปที่ทะเลสวยๆ ตอนนี้ก็ซื้อของมาเสร็จแล้วนะคะ อุ้ย เยอะมาก แล้วก็จะขับจักรยานนะคะ ปั่นไปทะเลนะคะ ซึ่งจักรยานเราก็จอดอยู่ที่ร้านที่เราทำงานอยู่นั่นเองทุกคน Kitty Hawk Kite อ่ะ เดี๋ยวไปเอาจักรยานก่อน อันนี้ก็เป็นร้านที่เราทำงานอยู่นะคะ แต่วันนี้ไม่ได้ทำงาน เย่ดีใจจัง จักรยานเราก็จะจอดอยู่ตรงนี้นั่นเอง โอเค มีหลายคันเลย อ่ะ เตรียมตัวไปกันค่ะ นี่นะคะ บ้านแถวนี้คือจะมีแต่บ้านคนรวยเว้ยทุกคน แบบ โอ้โห เป็นสิบสิบล้านอะบ้านพักริมทะเลนะคะ Thank you สวยมาก Excuse me. จะถึงแล้วบีชอยู่แค่ข้างหน้าเองค่ะ อุ้ยคนเยอะไหมหน้าวันนี้ โอเค เดี๋ยวจอดจักรยานก่อนนะคะ เดี๋ยวก่อนที่จะไปเข้าไปในทะเลก็เดี๋ยวจะพาทุกคนมาแบบสำรวจบ้านแถวนี้หน่อย ว่าแบบ บ้านที่แบบคนเขารวยมากๆเนี่ยมันแบบว่า ซื้อบ้านพักตากอากาศติดมหาสมุทรแอตแลนติกเหนือมันจะขนาดไหนนะคะ มีน้องบอกว่าแบบบ้านคล้าย The Sims เราว่าก็แอบใช่อยู่ <laughs> นี่นะคะก็จะแบบอะไรประมาณนี้อ่ะ วิวจากตรงนี้สวยมากๆ อุ้ย beach เงียบมากเลยอะทุกคน ตรงนี้เป็นมหาสมุทรแอตแลนติกเหนือนะคะ คือแบบเราอยู่ติดตรงนี้เลยอะ แต่ beach ที่เนี่ยจะบอกว่าสะอาดมาก เขาแบบไม่ทิ้งขยะอะไรแบบ เละเทะเหมือนที่ไทยอะทุกคนพูดเลย โอ้ยดีมาก ไม่ค่อยมีคนเลย ใช่ อุ้ยน้องหมาน่ารักมากเลย Yes. Hi. Bye.
Yeah, have a good night.
You too. เนี่ยหาดสะอาดมากจริงๆ วันไหนที่แบบมีพระจันทร์เต็มดวงก็จะสวยมากๆเลยนะคะ ไปหาที่นั่งดีกว่า เห็นไหมทุกคนหาดที่นี่คือแบบ สวยมาก หมายถึงว่าคือสะอาดอะ เออ ถ้าใช่เทียบเท่ากับเมืองไทยเรารู้สึกว่าแบบ ภูเก็ตอะสวยกว่านะ เพราะว่าแบบ ไม่รู้อะที่นี่น้ำมันก็ไม่ได้ใสอะไรขนาดนั้น แต่ว่าหาดสะอาด เพราะว่าแบบไม่มีใครเขาทิ้งขยะกันแบบมันไม่เหมือนหาดที่เมืองไทยที่แบบ ขยะเยอะมากเน่าอะไรอย่างเงี้ย ไปหาที่นั่งดีกว่า นั่งตรงไหนดี เกิดเรื่องแล้ว อ้ายคือแบบมาก็ไม่ได้ดูเลย ก็คือเมฆเมื่อกี้ที่เห็นมันก็คือ น่าจะเป็น คิวโมโลนิมบัสหรือเปล่า เอาอีกแล้วมั่วอีกแล้ว เนี่ยฟ้าแลบอ่ะ โอ้ยว่าแล้วทำไมไม่มีคน เพราะว่าเขารีบกลับกัน เพราะว่าฝนน่าจะใกล้ตกแล้ว เอาขามาจุ่มให้ได้ เย้ โอ้
คนอื่นเขามีไฟฉายกันด้วยอะ แต่นี่ก็ใช้ ไฟฉาย iPhone เอา
คือจริงๆวันนี้เดี๋ยวจะต้องไปซื้อของ เข้าบ้านที่ฟู้ดไลออนอีกรอบนึงกับเพื่อนนะคะ เพราะว่าของหมดแล้ว ของกินเราหารกับเพื่อนนะทุกคน เพราะว่า ไม่งั้นมันแบบแพงอะวัตถุดิบนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ย ต้องหารกับเพื่อนๆเอานะคะอ่ะเดี๋ยวไปแล้วดีกว่า เพราะว่าตอนนี้ไม่มีใครละ โอเค ไปเจอกันที่ฟู้ดไลออนอีกรอบนึง เย่ ในที่สุดก็ ปั่นจักรยานมาถึง ฟู้ดไลออนนะคะทุกคน นี่ค่ะฟู้ดไลออน โอ้ย มันมืดมากทางมันมืดมากก็ต้องแบบ รีบปั่นออกมานะคะ แล้วก็กลัวฝนตกด้วยสรุปก็ยังไม่ตกนะ เดี๋ยว จะปั่นขับไป ร้าน Kitty Hawk Kites นะคะ ไปหาเพื่อนๆ แล้วก็ จะไปช้อปปิ้งของที่ดูๆเอาไว้นะ โอเค แล้วก็เอาจักรยานไปเก็บด้วย โอเคค่ะ เดี๋ยวถ่ายมาให้ดูนะ ก็ตอนนี้ร้านก็น่าจะเริ่มปิดแล้วนะคะ
He's still in here. What? Leave it on
เจอเพื่อนนะคะ Hi
Hi.
ช้อปปิ้งขายคอนเทนต์ Hi Scott Hi โอ้ยรู้สึกแบบ ดีใจมากทุกคน เพราะว่า ได้มาร้านในฐานะนักท่องเที่ยวนะคะ ไม่ใช่ฐานะemployee นะคะ รู้สึกแบบ โล่งใจมากที่วันนี้ไม่ต้องทำงาน นี่ก็เป็นร้านที่เราทำอยู่นะ ชื่อร้าน Kitty Hawk Kites นะคะ อยู่ที่ Monterey Plaza โคโรล่านั่นเอง คือที่เนี่ยมีของเยอะมาก แบบเยอะมากๆ เป็นแบบเป็นร้านอย่างอะ เดี๋ยวจะลองพาทุกคนไปดูคร่าวๆ เราเป็นคนจัดโซนตรงนี้ นั่นก็คือ ทาดา โซนแก้วน้ำนั่นเองค่ะ คือแบบอยากจะขนกลับไทยอยู่นะ แบบแก้วอะ คือมันน่ารักมากอะทุกคน แก้วนี้ก็ 12 ดอลนะคะ ประมาณ 400 บาท ประมาณนี้คูณ 32 ใช่หรือเปล่า เออประมาณ 400 ดอล 400 กว่าดอล นี่ก็น่ารัก ทาดา แต่เราอะซื้อแก้วแบบนี้ไปแล้ว โชว์ outfit ไปทะเลก่อนวันนี้ แบบนี้เลยทุกคน <laughs> ชิลๆ กับถุง Family Mart ที่เพื่อนน่าจะเอามาจากไทย อ๋อไม่ใช่ Walmart อ๋อ ถุง Walmart ชิลมากวันนี้ เฮ้ย เพื่อนบอกว่าอันนี้อร่อย ก็ต้องเหมาแล้วไหมทุกคน เพื่อนบอกว่าอร่อยมาก อ่ะ เก็บ
$1,000. Remember we counted it?
Yes แค่นั้นแค่นั้น
1,000 plus
เอาไปเก็บดีกว่า อันนี้ก็เป็นแบบโซนเสื้อผ้าผู้ชายนะคะ แล้วก็แบรนด์ต่างๆ แอบเอาไปเก็บก่อนทุกคน เดี๋ยวจะมาซื้อพรุ่งนี้ นี่ก็เราอยู่ที่ชั้น2ของร้านนะ แล้วก็เดี๋ยวจะลงไปชั้นล่าง แล้วก็จะไปซื้อของที่ฟู้ดไลออนกับเพื่อนๆแล้วนะคะ เพราะว่าของกินหมดแล้วเนาะ ตอนนี้ก็เป็นเวลา4 ทุ่มนะคะ ก็แวะมาซื้อของกับเพื่อนๆ วันนี้ซื้อไปประมาณ 3,000 กว่าบาทนะคะ ซื้อของเข้าบ้าน อุ้ย Dairy Queen ขอโทษนะ วันนี้ไม่ได้มาเชิดติด เพราะว่า day off นะคะ อ่ะ เดี๋ยวจะพาไปดูบรรยากาศเวลาซื้อของ ไม่หมายถึงเวลากลับบ้านกลับกันยังไงนะคะ ของเยอะขนาดนี้ ไปดูกันค่ะ นี่นะคะสภาพค่ะ สู้ค่ะ ไปค่ะ
ใครชอบก็ฝากกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ไปก่อนแล้วค่ะ บ๊ายบาย